โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะพบพ่อกับสว่างอีกแล้วเนาะพบพ่อกับสว่างตอนนี้กะบ่ได้ไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะมาหาน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้าเนาะพี่น้องก็คือสิรู้จักกันดีเนาะกะมาดิดน้ำเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะกะเพิ่นกะ ช่วงนี้ก็คือเพิ่นสิกินข้าวอาบน้ำเนาะ เพิ่นก็คือสิบ่ได้อันนอนเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงกินข้าวเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเลยก็สว่างก็มายามเที่ยงเนาะป้าพ่อแม่พี่น้องสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะขึ้นไปดินน้ำนองมะนาวกันเลยเนาะเนาะหน้าบ้านหน้าช่องเพิ่นแล้วเนาะขอขึ้นเฮือนให้เด้อน้องมะนาว เออเพิ่นเอาเสียงค้างเพิ่นมาโทหน้าขาวเพิ่นเวินอยู่พุ่นปันว่าถ้วยข้าวปุ้น อืมสบายดีเด้อเอ้ยกินข้าวกินน้ำนะบ่อืมเอ้ยซื้ออันนี้มาฝาก
กินสองคำหนึ่ง
มักอยู่บ่แบบนี้
อืมลอยคำผู้
ลอยข้ามพูติบข้าวมาให้ก่อนเด้อเสยเด้อ
อืม
เนาะสว่างซื้อจ้ามาฝากเพิ่นเพิ่นก็อยากกินข้าวเพิ่นน่ะกินกับตำมักแตงสองสามคำเพิ่นว่าน้องเตอสบายดีใช้ติบข้าวนะ
น้ำไม่เอาล้างมือเด้อ
อืม
ให้ทางเตยเฮ็ดหยังนี่อาบน้ำบ่
นั่นเพิ่นล้างมือก่อนอ่ะ
สบายดี
เด้อน้ำปั่นน้ำเด้อนะ
เจ้าบ่อยากบ่ยำเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากกินบ่เขา
นั่นลืมสบายดีเนาะมะนาวเลยได้นี่ อืม
ให้น้องทรายบ่ให้น้องทรายกับน้องทรายมา
เจ้าบ่อยากบ่
พี่เห็นท้องถือ
ให้แม่
อืม
ปั่นกันแดดเรากินแต่เจ้า
อืม
ให้ได้กิน
ใช่นะสำดีบายสำบายดีน้องมะนาว
ชื่อยังมาให้เอามานี่นะ
ชื่อ
โอ้บ่ได้ให้เจ้าคนมาให้น้องเตอ
ชื่อยังอะนะ
ย้ำ
โอ้แซ่บไปฮะ
เออก็แบ่งกันให้เนาะ
แบ่งกันกินนะฮะ
อืม
ให้เป็นขายยำกันคือห่างนี่
อ่ะ
เอาขายำหั่งหรือเปล่า
อืม
หายำหางรถบ่
เออ
โหดดิ
ไปก็สิขายยำก่อนฉันเตือหั่ง
นี่เลยนี่เด้อ
อ่อนเนาะบรรยากาศมื้อนี้ปุ้ย
นี่ เอ้ย
ที่พิงใจไงทีนี้น่ะ
อาบน้ำบ่
หืม
ของแท้ท่าบ่
ไม่ยังของแท้ ทาทาใส่มือมือกับเปื้อนเนี่ยเนาะ
ออกมาใหม่อีกแล้วสติ๊กเมื่อวานนี่คือว่าบ่มี
ไม่ยังของแท้นะ โอ้ งามแท้หมดนี่ โอ้อะมักระเบิด
โหดดิ
อะโอ้ ได้ช็อตแล้วเนาะ
ยังอะคือใช้ปั่นไว้นั่นน่ะยังอะนะ
เด้ข่าวมาใส่ติ๊บแล้วว่า
เขา เอ อมันมีส่งติดเบา
อืม
กามเตงเขาออกนะกลัว
เออ
อืม คือว่ากินแล้วแม่วะกินนี่
กินได้บ่มันบ่แซ่บ
ห่านกินเป็นเวลาอะไรกินตลอดก็อ้วนนะเฮ้ย
ได้กินได้ให้พี่กินข้าวไปก่อน
อืม
อืม
อืมบ่ได้อาจารย์มาใส่ให้เพิ่นเนาะ
ก็เลยให้น้องเตอยำนะว่าเห็นว่าเจ้ากินนะ
มาจานไหม
อาจารย์มาใส่ให้ก่อนเด้อ
เด้เขา
อืมจะเว้าตกลงไปโลดสว่าง
อืม โอ้ อันย่างหยังก็หัวใจเนาะ
เขาไอ้พองานเลย
หัวใจ
ที่เขาไปก็
บอกนะ
ที่เขายังพองา
อืมที่เขายังของงามงามอยู่เนาะ
เออ
แซ่บบ่
เนี่ย
วันนี้อะดีขึ้นหลายพี่น้องเลยเนาะ
มาไปร่วมใช่ไหม
อ่าใส่จาน
คือว่าได้ไรเพราะว่าแต่งหน้านี่
เข้มขนาด
เข้มขนาด แต่ว่าคอบ่ดำบัด
ใช่ไหม
เข้าสู่
อันแรกเอิ้นว่าสาวหน้าดำบ่เอ้ยสาว
ได้ไหม เอาเอาหน้าไว้ก่อนมานะ
หน้าขาวคอดำเออ
มันสิบ่คืออันนั้นบ่
อืม
ผีญี่ปุ่นนาทีมแหละ
เห็นหน้าก็วอกอยู่บ่
แม่นแม่นแม่น
บ่อย่าบอกทุกคนหน้าลอยบ่ สาวหน้าลอยบ่
เออ
อืม
อย่าละแต่หมักเอาแฟชั่นใหม่เด้เขายังว่าอยู่
อืม
อืม เพราะว่า
แซ่บบ่
ทุกมื้อนี้มันยังก็แพงเนาะก็ทาเอาแต่หน้าแหละไผสิไปเหลียวเบิ่งคอ
หาพันบอล
อืมแม่น
ไม่ห้าพัน
มีจักอันหะ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าไม่อันละพัน
ห้าอัน
อืมถึกอันละพัน
อันละพัน อืมเพิ่นกินเป็นตาแซ่บแต่นัวเนาะ
เวลากินน่ะกินน้อยแต่กินเรื่อยเนาะเจ้าเนาะ
อืมกินหน่อย
กินน่ะกินให้อิ่มเด้อบัดนี้เด้อ
บัดนี้กินเป็นเวลาเอาบัด อืม
ยันแม่เพิ่น
กินเป็นเวลาเอาเนาะ
แม่เพิ่นก็ขี้คร้านเอามาให้จักหน่อยกินข้าวจักหน่อยกินข้าวกินน่ะกินให้เป็นเวลาเด้อบัดนี้เด้อ
แม่น เราก็เมื่อยแล้วเนาะ
อืม
ไผไผไข่นะ
เจอ
เจอไข่
เจอไข่บ่
ได้เพิ่น
โอ้ยแม่เพิ่นไข่
ไม่ไข่
ว่าแม่ไข่วะนะอ่า
นั่นแหละจะจะใส่แม่เรื่อยเด้อแม่
เข้ากับใครกัน
อืม
เมื่อย
ใช้
ที่เขามาให้เด้อ
เดี๋ยวที่ขมับ
เจ้าไข่บ่เจ้าน่ะ
เว้าละแวเนาะ
อากาศเปลี่ยนบ่
เออ
ว่าสิไข่หันตึงๆอยู่ว่าไข่อยู่
เออ ดิดดงๆยังว่าไข่เนาะ
แม่ไข่สิอยากไข่น้ำลายว่าสติ
เนาะเราไข่เรายังเพิ่นยังใส่เราอยู่อันนั้นอันนี้อยู่
อืม อืม
อืม
อืมไม่เจอ
เจ้ากินน่ะกินให้อิ่มก่อนจังให้น่ะ
เออป้านี่แล้วป้านี่แล้ว
อืมป้าได้นะป้าเนี่ย
กินให้อิ่มโลดก่อนให้ก่อนให้นอกนะ
กินได้เลย
จะชื่อว่ามันคือแม่ใหญ่เนาะ
คนละอย่างกัน
คนละอย่าง
อันนั้นปีกไก่กับปีกหมู
อันนั้น อันนั้นหัวใจ เอ้ยกึ้นอัน ใจมันนะ
แม่น
ใจนี่หัวใจแล้ว
อ๋อ อืมคนละอย่าง
เออมันก็ขึ้นอะไรอย่างไก่จนจะว่าของเป็ดไปจากตัวนั้น คือใหญ่เนี่ย
กินให้อิ่มๆแล้วจังบ่ใส่แม่เรื่อยจักหน่อยบัดหิวข้าวหิวข้าว
อืม
อืม
เนาะแม่ก็เมื่อยเด้
แม่เราว่าคือว่ากินกินนี่แม่วะอยากอีกเลยเราวะ
อืม
คันเวลากินน่ะกินให้อิ่มโลดแหม
ชื่อยังมาให้เจอ
ยำ
อืมลืมนะคะ
อ่านั่นถามกินนี่ลืมเลยแหละ
เมื่อก่อนคือจำแม่นแท้อิหยังก็จำได้เบิด
แล้วก็คอยสิว่าเออเจ้ากินแล้วก็เลยไปให้น้องเตอ
อืม
โอ้ศพกูสีเฉื่อยส่ำกันเลย
กินน้ำกันเวลาเที่ยง
เห็นแม่เพิ่นบอกว่าเจ้าหากะกิน
อืม
ก็ให้แม่กับน้องเตยเพิ่นกินน้ำกันเนาะเพิ่นก็บ่สบายอยู่
แม่น เอามาให้เจ้าเจ้าบูเวงเนาะเฮ็ดได้ได้จ้ะ
อืม
อืมให้เพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
แซ่บ
แซ่บบ่อืมแซ่บซื้อมาฝากอีก
มันถึงก่อนเนาะ บ่บัด
นี่เลย
อืมกินน้ำปั่น
เอาเขาติดข้างมาเลยบ่น้ำบ่คือน้ำโอ้น้ำไหลข้าง
ข้าวติดข้าง เอออ่าแซ่บบ่
ใบเตยนะคะ
อืม
ไม่ตื่นอาสยามบ่สิหรอก
นอนนะบ่มื้อนี้น่ะนี่ฮะตื่นมาอาบน้ำกินข้าวบัดเนาะอืม
ทุกอย่าง
ใช่นะ
เบิ่งโทรศัพท์
ทงเงินไป
อืมบ่มีดอกถุงเงินนะ
อันนั้นแล้วอันขาขี้ดิวห่อทอง
เออฝากที่อยู่หอทองเงินหอ
ปันในเครื่องหนึ่ง
ฮะ
ฮะ
ปันในเครื่องหนึ่งป่ะ
โทรศัพท์นะ
อืม
เอาใช่เจ้าว่าได้แล้วสะ
ไปครับเอาคืนไปให้
เอ้าคือเอาคืน
เอ้า
ไม่ให้
เพิ่นเว้าได้จังบ่ให้อะ
เพิ่นเว้าได้ได
พอชาวบ้านบอกเขาไปก็มันตาย
อืมเดี๋ยวเอามาเลย
อืม
เจ้าเห็นอยู่บ่ตอนมือเพิ่นเอามาซะมือข่อยมาแล้วเห็นศพมันเด้
ใช่เพื่อนมันกู
เอาแต่กล่องมา
อืม
อืม
โอ้ให้เห็นแต่กล้อง โทรศัพท์บัดบ่มาให้เห็น
อืม
อืม
อืมเจ้าอยากได้เนาะบ่เอาก็ย่านางไอ้โทรศัพท์รุ่นมันบ่ดีไปจักเพิ่นบ่ให้นะ
คือเป็ดพันป่ะ
คือสิ เออ
นี่มันยังไงเนาะ
ยังเสียมาหาอยู่ผลเมื่อสักให้ซื้อ
ไผอยากได้อะ
ยังทำไม่ได้ได้
เออ
ช่างว่าแท้
ว่าไปย้อยไข่อะไรแต่ละหอนไหเนาะ
ท่านนั้นท่านมาหายเพิ่นยังสิมาหายอยู่
อืมแล้วเว้าได้ไดจังว่าเราบ่ให้ว่าเราสากเบ็ดแล้วเว้านั้น
ถ้าจะเอาเมื่อคืน
เออเพิ่นเว้าแบบนั้นบ่
เนี่ย
เพิ่นว่าหยอกเจ้า
จักว่า
แล้วเจ้าเจ้าให้บ่ใส่โทรทัศน์กันเพิ่นเอาเมื่อนะ
อืม
บ่จักว่าเพิ่นเจ้าบ่ฟังความเพิ่นจักเพิ่นจะอยากเอาเมื่อยันเวลาเพิ่นบอกเพิ่นหยังจักว่าเถียงบ่ปฏิบัติตาม
อืม ยันว่ามีโทรทัศน์ให้เบิ่งแล้วก็ยังเล่นเนาะมันน่ะยังไปคือเก่าเพิ่นก็อยากเอาเมื่อแหละนาง
อืมเพิ่นก็อยากเอาเมื่อเลย
แม่นบ่
เจ้า ยันเจ้าผิดคำสัญญากับเพิ่นอีหยังจักอย่างจักบ่เจ้าเคยสัญญากับเพิ่นแนวใดซะคือตอนนั้นก็เห็นเจ้าสัญญากันอยู่
ง่ายเลย
อย่าผิดคำสัญญาจักบ่
บัดไปบัดมาแต่ไทยสิเอาให้เห็นแล้วแบบบ่ให้
อืม
อืมก็เอาเมื่อสากไว้ก่อนกลับมาแต่ไทยสิเอาให้เจ้า
อืม อืม
ได้แบบบ่มี
มันบ่เห็น
อืม
อย่าแหละโอ้ยดิดเบิ่งแต่โทรทัศน์ก็พอแล้วบ่จังบ่เปลืองเน็ตอีก
โทรทัศน์แห่งคักกว่าโทรศัพท์แล้วบักใหญ่
แม่น
เปลือง
หนึง
มันยังบ่ได้เติมเงินเติมหยังเนาะ
แต่ไฟก็พอ
อ่า
อืม
อืม
มีหยังก็มีเบิด
หน้าจอให้ไง
หมอลำซิ่งหมอลำสั่งก็มีซ้ำสิเบิ่ง
อืมอยู่ฟังเพลงเฉลยมันนานบ่มี
แม่น
เออหน้ากดใช้เรือนนี่ก็
อืม อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีบ่ซะจะไหลบ้านนา
บ่มี
เออจบคลิปแล้วค่อยสิเปิดให้ฟังดอก
อยากฟังแต่เพลงบ่ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะแต่ละคนก็สิเปิดให้
อ้าทุ อืดค่ะอืดแน่แท้นี่
แม่น
ฟังก็ได้
อืม
บ่ให้ห้องได้ไหมซะห้องเป็นบ่ซะห้องให้ฟังดู
มักฟังว่าห้องบ่ได้บัดนี้
ทิ้งเหลียงงามเลย
อืมงามแหละ
รวมสุขมัน
อืม
ติดหึง
ไผซื้อ
กินหยัง
เขาบ่อืด
มาให้นะ
ก็บ่หล่นแน่เนาะกิน
มือเรา
ไผไผ
มัง
ติดได้
ซื้อมาให้
ม่วงมังมี่ก็บ่หล่นแน่เบิ่งปากเพิ่นนี่
หรือมั้ง อีเพียง
เอ
อืม
อ
ของชาวเปียง
ของสาวเพียง
เสาเพียงเสาเพียง
ของชาวเพียง
พ่อมันจะผู้บ่าวรายเนาะ
คนเฮือนไก่เพิ่น
เอ่อ
สีงามบ่ดีเนาะ
พ่อผู้บ่าวราย
คัน
เออไปหา
มื้อนี้มะนาว
คันถ้า
ซื้อฉันบาดนี้
สวยสุดๆเลยมื้อคอนั่นถ้าได้เปะมันก็ดำแล้วอะ
ยังเอาหนาเพราะว่า
โอ้
เนาะ
ย
ความ
มันหยังมันก็แพงเนาะก็ประหยัดใช้แม่นแหละ
อ่า นั่งงามๆนะแม่นะเป็นแสบเป็นสาวตะมอกเลียดเออ
เมื่อยเมื่อยเหยียดเมื่อยนั่งยังไงนี่
เนาะเฮ็ดอะไรเถอะ
ขาเจ้าก็แต่หึงก็มาอยู่
ถ้าค่อยนี่
เฮาสิไปถ่ายคลิปก่อนบัดนี้
เอ้าถ้าก็แม่นเรามาแล้วสิเอาสู่ออกได้เนาะ
เฮาสิให้เจ้าหาเฮาบัดนี้
หายังไงน่ะ
เฮ็ดหยัง
แต่เจ้านานมา
เอาแต่เก่าแห่งมาสีแรงๆพู้นแหล้วยันว่าเกรงใจเจ้ารับเจ้านอนน่ะเด
เออ้
นอนหรือไม่ใช่รับอะไรนอนดิ่นสิ
ไปถ่าข่อยไปช่างเนาะอืม
อยากให้มาอยู่บ่จัด อืม เออยันว่ารำคาญยันว่าหนวกหู
ข่อยมาแต่ละมื้อน่ะมา แต่ว่ามามื้อละเทื่อมาหลายเพิ่นก็ว่าได้เนาะเจ้าบ่ได้รับได้นอนแต่ในใจเขาก็สินั่งเว้านำเจ้าเบิดมื้อนั่นแหละ
อืม ก็ยันว่าบ่ให้เจ้าพักผ่อนเนาะ
ก็ให้เจ้าพักผ่อนแม่นบ่ล่ะ
มาตื่นนะ
ถ่าข่อยเพิ่นว่า
หาไปสร้างเนาะ
เออบ่ต้องถ่านอนโลดต้องเป็นห่วงมาแน่นอนแต่ละมื้อค่ะ
เอ้าฉันยังไก่ยังไก่อยู่น้องสาวค่อย
มั่นใจแล้วบ่
งามบ่
ว้ายตกใจตัวเองเลย
อย่าเชื่อเวนเด้อบาดนี้
เสื้ออยู่ว่าแวนน่ะ
ถ่ายเจ้าก็ถ่ายเจ้าก็
เอ
อ่าสู้ๆใช่ละคือเวนฮูกข่อยบัดเนี่ยลงมาอีก
อ
อย่ามาได้ข่อยตกใจเจ้าของถิ่มโทรศัพท์ได้ข่อย
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย
อ้าวเศร้าหลาย
อืมมาโธ
เห็นเห็นอันนี้
งามปันว่าละล่าหนัง
บ่ของข้อย
เอ้า
จีน
อืม
ข้อยแฮ่งงามข้อยตกใจ
อืม
เพิ่นถ่ายรูปเขาคืนติ
อืม
เป็นจังไรเพิ่นติ
อืมคันในโทรศัพท์ก็อยากถ่ายรูปถ่ายหยังกันดินแหล้วเนาะอืมอย่าบ่เอาดอก
งามบ่
มันไร้สาระโทรศัพท์น่ะไม่มีความหมาย
บ่ได้สาระมันสิได้หยัง
ได้เงินเราจะโทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้ไปจัก
เอ้ยเปลืองเงินอีกได้เนี่ยจะว่าบ่
เออ
ได้เงินก็โทรหาผู้บ่าวแล้ว
อ่าเห็นว่าล่ะนั่นแหละเพิ่นจังบ่
อันนี้นั่นแหละขอว่ายันว่าได้อัน
เพิ่นจังบ่ให้
เพิ่นยัน
โทรศัพท์หาโทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้ไปจัก
เพิ่นยันเจ้าโทรหาผู้บ่าวเจ้าฮะ
ปั่นยืนได้แล้ว
บ่เรามีอยู่แม่นะ
แม่นะ
ให้แล้ว
ข้อยซื้อให้เราแล้วข้อยเอาให้เราแล้ว
ไปเตยจ้ะ
เธอกินน้ำแม่หั้นแหละ
เออให้ตื้อไปเอาไว้แล้วกินหลายก็ได้
อืม
อ่ะ
มันบานได้ค่ะคือ
เอามาจ้ะ
แม่นมันหวานพูดอ่ะ
อ้าว
เออเออเวลาแม่ไข่เฮาก็ไข่เพิ่นว่ะเอ้าแม่นบ่เบิ่งค่ะเบิ่งขี้
มามาเลย
ชักแล้วบ่ยาเพิ่น
ไข่แน่บ่
เบิ่งแล้วค่ะเออแหมไม่ได้ล่ะ
เย็นในมือจ้ะนะ
มือบ่เย็น มันก็แหมๆแบบอากาศเปลี่ยนแล้วมาแล้วบ่
โอ้เนาะ เพิ่นว่าตอนบ่ายน้องตือว่าคนไข้สิบ่ตายก่อนบ่เพิ่นว่า
เออเนาะหมอก็ได้
ผมก็จะเช่าได้
มันก็มันก็ดีแล้วเนาะ
เออ แม่ก็ซักบ่เจ้าก็ขายบ่เอ
อ
ไข่ก็ไปซักฉีดยาให้เช้าว่าตอนบ่ายก่อนบ่เอาไหวเนาะ
เจ้าบ่ได้ว่าเอาบ่ไข่ดีบ่แต่ว่าขี้งกะเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ
ยังมือเลย เฮาใช้ชะโลมเฮาใช้ชะโลมเลย
สบายเบิ่งดู
โอ้ยร้อนคือกันเลย
อืมอา
เฮาใช้ชะโลมบอกเพิ่นว่าใช้
อากาศมันร้อน
อากาศมันร้อน
ชะโลมเด้อ
อันนี้ก็ฮ้อนอยู่อันนั้นนี่ก็ฮ้อนเบิ่งในซะ
เดี๋ยว ใส่ชะโลมเลย
ร้อนอืม
อากาศมันร้อน
อืมฮ้อนอยู่
บ่แม่นเจ้า
เดี๋ยวใช้
เจ้าก็
ไข่ดอก
ชะโลมอ่ะ
ไปเตะเบิ่งลาวหั่นลองเบิ่งดูซะ
อีกอย่างมันฮ้อนแน่เจ้า
ฟังบ่ว่านะ
เลยเลย
ก็อยู่หมองเก่ามันก็เลยแบบคือเป็นไข่
ไปใส่ชั่วโมง
เอาใส่ยังบัด
ใช่ชั่วโมง
ใส่มันชะโลมมาได้ไปใส่ชั่วโมงเลย
อืม
ใส่ยังจะลง
เจ้าเป็นหยังใหญ่ใส่สโลม
มามุ้งเคยกินบ่
เคย
อ่ะถามถามเปลี่ยนไป
ไปกินเฮ็ดได้ไหมได้
อืม
เลยเนาะ
เออ
นำบ่ทัน
สิพอได้นะ
เออ
บอกไปเรื่อย
เว้าอยู่ภาคเก่าแน่น่ะมีแต่เว้าไปเลยถามคำหนึ่งตอบคำหนึ่ง
อ้าว กินนี่ว่าเอาเรื่องชะลมไปหมากระมูงหัวโอ้ยบ่ไหวอะ
จึงให้เว้าชาบุญตาให้ได้นั่น
เออ
สิพ่อเราได้นะ
อืมชื่อพ่อก็ได้
ยังไง
อ้าหมักชั่วโมง
จะพออันหนาจะบอกหอยชั่วโมงเนาะ
เอาอะไรจนเมื่อยสิบ่ได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย
หนาแล้ว หนาไข่บึงดึงอยู่
เอาบัดใดหาทางออกอยู่บ่เจอ
เออจนแค้นจนจุกบ่
จุกแล้วนี่เนาะน้องนุ่งเว้าแนวนี่ก็จุกแล้วแบบอืม
โอ้ยเนาะ
ปัดคอยปัดที่นี่มาพัดเป็นยังถึกตีนกูเนี่ย
เออเว้าแม่ว่าซะเว้ากูว่าซะ
อ่าเอ้ย
ให้สิว่ากู
โจ
เฮา
บอกมึง
ช่างบ่ปล่อยเทื่อ
เอา
เอากับแม่
เจ้าปล่อยยามใดเจ้ามีแต่แล่น
ข้าเจ้าก็เว้าดีๆแหละแม่เอ้ยอันเฮาอยากออกเด้
เปียกมันก็ปัดลงแล้วว่ะ
อืม
อืม
แฮงเจ้าเว้าบ่ม่วนแบบนี้
ปัดเบิ่งในตามันถึกตีนกู
เรายังเอากระเพาะเช็ดเปื้อนมาแหลกปากเขา
ฟังที่เว้านี่คันแฮงเจ้าเว้าบ่ม่วนแบบนี้แม่แฮงนั้นปล่อยเจ้า
อืม
คันว่าเจ้าเว้าม่วนเว้าหวานแล้วก็บ่ไปไสแม่ก็สิปล่อย
เราก็ย่านเจ้าตีแล้วหั่นแหละเนาะย่านหายแล้วเว้า
แม่น
อืมก็ยังห่วงให้แล้วเพิ่ม
อืมเป็นไง
ไผสิกลับบ่อยปล่อยมาสิบ่ตีแม่อีกบ่หะ
อืมใช่
มาหน่อยมีบ่เฮือนเจ้า
บ่ข้อยก็อยากได้อยู่
ไม่ได้มาเลี้ยงแล้ว
อืม
พี่น่าเผ็ดมากก่อนสวนมา
น่าคือมีหมาบ่
นี่มาหน่อยร้ายมา
เขาว่าว่าอัน เอาตุ๊กตากตามากอดเจ้าบังบ่เอาบ่
เอา
ตุ๊กตามี
มีบ่
โอ้ราชัด
ไปหาสัตว์มาปุ้งก่อน
ราชัดออกปรุงแม่นเด้อสาวบุญตา
ไปสัตว์มาปุ้งก่อนข่อยแม่นสองลูก ลูกหนึ่งติ้วไปทางอื่นเลย
คือว่าถึงเลขชั่ววันเนี่ย
อืม
ถือกันแล้ว
ไม่ได้นะ
อะไรเลยหาพันกีบ
ให้บอกลิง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 ไป
เว้าตอนใด
บอก
ว่า
น่ะคือบ่ได้ยิน
ตอนไหนน่ะ
ตอนไหน
ว่าตอน
อย่า
นะวะ
นี้
โลด
ยายา
ว่าสิว่า
ขอให้เงินขอแน่
ยาข่อยถือจังว่าเออ
เลขออกแล้วเจ้าจักเว้า
ขอให้เงินนะ
เอาเงินใช้เบิดแล้วบ่จักเบิ่ง
เอาไปซื้อหยังอยู่บนเก่านะ
ซื้อเบิดแล้ว
เก็บโพมันชื่อยานี่
เอ
ยายังอะนะ
อ
ยาป่วยสิประสานแล้ว
เอ่
อืม
นี่อยากพูด
อกินตรงเวลาอยู่บ่
โอ้เหลือสามพันอะไปไหนน้องเพิ่นอันนี้เงินถือเลขให้เฮงนะอ่ะ
บอกอีกได้แม่สามมื้อนี่
ใจได้
อืมมื้อนี้เลขล่าได้อีกล่ะ
นี่แล้วนะ
แม่น
ห้าพันว่าอันไปตัดบางกรว่ะ
เออ อ๋อโทษ
หนักไอ้ครู
หืม
เออ
ตัดไปทอดไปทอดปันกันว่าใหญ่ทำ
ตัดมาตัดมังกรยังใหญ่ซะ
จักทอนอ่ะ
ใหญ่ชะกกเชาดิ
ว่าอยู่เทื่อออกเลย
เดี๋ยวทองญาติเนาะ
ตัดมังกร
เหือแตกเลยติ
เนาะ
บางกรมันอยู่ถามหน้าเขาหน่ะวะหน้าเขาเดี๋ยวนี้ลูกปึงอยู่
ตาทอนมังกร
โอ้ยเว้าไปเว้ามาเกี่ยวชนะคือเก่าอืมบ่เอาบ่เว้า
บ่เอาบ่เอาเรื่องนี้
บ่บ่บอกกะยาเลขสิซื้อเอง
มันรุดอยู่หันมันอยู่หัน มันยาวอ่ะมันยาวเลยแต่กระต่ายเลยมันไข่เลยมันไข่ไข่ตัดเป็นขอเป็นขอตัดเป็นขอเป็นขอ
เนาะ
ปั่นกันว่ะ
เออ
ปั่นคู่ละทอดละทอดว่ะ
บ่ได้ปั่นของบ่
ปั่นกันเพื่อทุกคนว่ะ
อืม
อืม
ความฝันยังคือเป็นตาย้านแท้
วันนี้
เนาะ
อืม
ไปแสดงหนังได้แล้วความฝันจะหนิงยาวโพด
อืม หัวมันนั่นไปขึ้นน้ำบัดนี่นะ
เออแม่น
พากันขึ้นวัดเลยเออนั่นน่ะ
พญานาค มังกรเนี่ยเนาะก็เอิ้นเนาะ
นี่นั่งอีคู่นั่งน้ำเด้อ
โดย เอ้าเว้า
บอกเลข
รักไงอ่ะ เป็นเลข
เอา
จักรักจะได้รักกันบอกไปโตนะ
อืม
รักหัว
ปั่นข้างในคืนเนี่ย
ข่อยอยากถือชามโตนะอืม
รักหัวบ่
ฮะ
รักหัวบ่
รักมันรักอย่างนี้รักหนึ่งบ่รัก
รักหัวบ่
ฟังเอาเด้อ
ฉัน
FC เนาะผู้ใดมักซื้อหวยลาวเนาะน้องมะนาวเพิ่นบอกมื้อนี้
อืมเพิ่นบอกเลข
ตัดไปทอดไปทอดมาชั่วเลยชั่วครึ่ง
อืม
นี่ตะไคร่เลยอ่ะ
อืม
ถ้าถ้า
ไข่มันน่ะทำ
โอ้มันต้องมีศูนย์แหละ มันมีไข่แหละเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ไข่มันจักหน่วยบัดนี้
ถ้าว่าเป็นเลขนาคน้ำเนาะ
หลายเนาะไข่งูเนาะ
กะหนึ่งอ่าหนึ่งศูนย์สองศูนย์เอ้ยหนึ่งศูนย์ห้า
หลายไข่งูน่ะ กูเคยเห็นงูไปจ้างหรอก
เว้าเลขงูแล้วได้บัดเว้าไข่งูแล้วบัด
ศูนย์เก้าศูนย์เนาะ
ไข่มันเลย
อืม
กินนี่ว่าไข่พญานาค
มันจะคืองูแน่หัวมันน่ะ
คอยบอกเลยให้ชื่อเลขวัดวัดในแผนหันนะทึกเขาบอก
อืมงูกับงูก็น่าไอ้คู่อีกเด้อ
วัดกูบอกหันจ้ะ
เอาอย่าดึงขึ้น
เออเอาเอาเฮ็ดยังน่ะ
อย่าดึงขึ้นเอาคัน
คันอ๋อ
เอาคันเนาะเอาคันจิไว้น้ำเก่าคิดว่าก็ได้
อ่าทองโซนปัดคนแม่ม่านนี่
เออ เออกินลาย
คือขึ้นสูงคักหลาย
มีบ้านแล้วเนาะ มีบ้านได้อีกนะ
อ่ะมีมันเก่าเลยเท่าลายได้
ไล่แล้ว
อ่าอย่าเกาอย่าเกา
บีเกาปะเลยแม่
ไล่ไปขามันไล่ไปเลย
ลูก เออ
เอา
อืม
อย่าเปิดคาได้เว้ยขอร้องไหม
ไล่ไปเลยเนี่ย
บอกว่าขาหลอกขาลายแล้วว่างันขาดองตกเด้อคันคือสิเว่าขาขาวไอ้ซอยอยู่อะสิ
เออ เออ บ่มีไผเห็นเนาะอืม
เออ
อ่านี่ไงเสื้ออยู่ว่าเวนน่ะ
เชื่ออยู่
อ่านไก่ก็
เออ
คือจังใดงามหรือกี่ได้
ยังไกลเห็นบอก อ้าวสุดแขน
งาม
นี่ไง
แต่พุ่น
อันนี้
บ่เชื่อเลยสูงเลย
เจ้างามเหมือนกันงามเบิด
เอาอีกแล้ว
อืมงามงาม
น่ะ
เออ
หนาวเท่าให้ขาวแห้ง
อ่าน
ขาวอ่ะ
เต่งตลอดถ้าอยากขาวนะ
ว้า
อืม
วขาว
เอาท่ายังบัดนี้
อีโธ่
หยัง
เป็นเป็นคนแบบมันอยู่แบบใช่นะแบบ
เจ๊แต่ต้องเป็น
เจอกันข่าวสาวทอง
เออ
เออจะดู
โยผู้ชายเห็นได้โยผู้ชายบอกข่อยด้วยเห็นเลยโยผู้ชาย
อยากเป็นพี่เจ้าไปได้บ่อยเลย
โอ้สิออกเห็น
เออในมือคำ
อืม
ตาสมตาหวานได้เลยบอกโอ
ค้างบ่โอ้โห
เออ
อืมบ่จะเห็นสาวทองแล้วโยบุไซใช่คือว่า
้ เอาบ่สูตรสิบอกโยผู้สาวเด้อสิเฮ็ด
บ่
เออ
สิเฮ็ดสิเฮ็ดตาสมตาหวาน
มะนาว
ไหนดิ
เออเฮ็ดตาสมตาหวาน
เอ้ย
เออ อยู่ผู้ชายบอกแบบนี้ โอ้สิใส่แผนการไปสาทองก่อนจ้ะ
เออสว่างเจ้าแห่งอันบ่มีผัวเฮ็ดเบิ่ง
เออ
อืม
ดู
เอาจนผู้ว่าเตะบุนบุนผุนผิดแบบนี้เนาะ
เอาโลดจ้ะนะ น่ะ
ใส่วิธีอันน้องมะนาวแนะนำ
โอ้ยเนาะ
เราคือนะ
ผู้ว่าแตกโคตร
เออ
เราคือสัตว์เลย
คืออะ
เออคือคนโย
คือนะ
ไอ้
ผู้ชายติ
เออ
มีคนสัตว์
เอ้ยเนาะสาวทองนี่
อืม
เก็บประกาศบ่อยู่แล้วเจ้าบัดนี้
ข่อยมามื้อนี้
เห็นไปมากก็มากมากกันนะ
อัดคือกัน โอ
อื้ม
อีกอย่างก็งามเลยเนาะข่อยนี่เนาะ
อืม
กล้าไปเบิดบ่
อาๆ
อืมงามเลยนะ ดึงเฮ็ดยัง
พอแล้วหน้าเวน่ะงามแล้ว
อืม
ไปพาเข้าไปสิหน่อย
อืม
ไผก็เอามาให้เนาะ
อืม
อืมสิขอนำ
เจ้าคือบ่อยากนอนกินแล้วนอนอีกเด้อบัด
อีหยังจะอันน่ะกวดเขียวอมหลุมนำยังจะอัน
ข่อยยังง่วงเลย
ทาผิว
โอ้โธ่
ถ้าบ่เห็นบ่ก็เห็นในสองมือเลย
อืม
หอมบ่เบิ่งมาใส่มาใส่นี่
พี่ขนาดอุ้ย
ทาหน้าบ่ซะ
พี่สะผิวสะผิว
เบิ่งค่ะซะ
บอกไปทีเนาะ
หยุดเบิ่งก่อน อืม
มาใส่นี่เอามาใส่นี่
ทาผิว
ชาหนากันหนาชุ่ม
FC ฝากมาให้
สาวใบเพิ่นที่มาให้
โอ้สาวใบเพิ่นเอามาให้ว่าเอื้อยเพิ่น
อยู่ห้านค้าเพิ่นมีขายบ่อยเนาะ
เพิ่นถามว่าแต่มีเ
มี
มีบ่อืม
พิ่นเอามาขายแล้วบัดนี้เพิ่นฝากมาแต่ไทย
ให้สิยืมเงินสาวทองไปซื้อก่อนจ้ะ
อืม โอเคได้อยู่ดอก
โอ้คักได้สาวทองเลย
เนาะชุ่มชื่นเนาะ
อืม
ขอน้ำนมมะนาวไว้ได้ข่อย
อืม
อันแบ่งใส่กวด
คำเดียว
อันใช้อันถุงยางบ่ได้บ่
อัน น้ำพ่อเพิ่นก็เหลืองงามๆเนาะน่ะ
แม่น
อืมใส่ถุงยางให้บ่ได้บ่น้ำมันน่ะ
ลงได้ลงได้มาดิ ชนะกันหนาชุ่มแน่นะถ้าใช้ก็ได้ว่าถ้าสีก็ได้
ดูเมืองบัดนี้
อ๋
เอ้า
เอา
อแห่งขาว
มันสิบ่ซุ่ม
ท้าแล้วนั่นไผสิเห็น
เนาะ
อืม
มันสิบ่
อีหลุม
เออ
ซุ่มโพดบ่น่ะ
บ่ว่าบ่เว้าแนว
หอมเนาะ
บ่ว่าบ่ว่าเรื่องนี้
คือ อืม เอาไว้แม่
เออ
หอมเด้
เงินน่ะตีไปแล้ว
เป็นเศษเป็นชาไผสิเว้า
หอมเด้อนี่งามขนาดเลยเนาะ
ได้ทงเออ
เนี่ยเต็มมา
เงินเต็มบ่ฮะ
อืม
ถ้าเต็มแล้วมาปันกัน
ชื่อกี่ด้วยมันก็เริ่มบ่เต็ม
ไปใช้สื่อกินที่อยู่แต่บนเก่า
ดีว่าไปตลาดได้หันได้นี่นะ
อื
อืม
ม ไปจน
เก่งนะไม่ไม่จนเที่ยงเลยเนาะเขาบอกอย่าลืมนะบอกนะ
โอ้ยว่าน้องใหม่ใหม่มาแต่ไสเนาะบาดนี้
ตลาดแดงเลย
เออบ่ได้ไปตลาดแรงเป็นเดือนเด้
ยัง บ่ไปฮอดตลาด
บ่ฮอดหน้าตลาดทำนะ
คันไป มื้อใดเกงสิแบ่งไว้ให้ดอกใช้ตู้เย็นไว้
อืม
เก่งคิดหน่อยจะพักกี่ขุมเนาะ
น่ะอยากแนวแนวมันยากเนาะ
บ่บ่บ่แซ่บ
ทั้งอย่างพาไปเกี่ยวคนมวยเวียมันได้เลยนะ
แก
เออ
บ่เขียดหน่อยอะแม่นข่อยสิหาเป็น
กลางคืนกลางคืนยังไง
เพื่อสิได้ดอกเขียดน้อย
บ่บ่แซ่บเด้อแกงเขียดน้อยแยะ
อืม
พี่ชายจ้ะ
ข้อยกินแล้วมื้อเช้านี่แยะช้ำ
พี่ชายจ้ะ
เขียดชายก็บ่แซ่บอ้วนอะปุยอยู่กินลำบาก
เออสะท้องอยากยังสะบัดนี้
อึ่งคือข่อยนี่จังแซ่บ
กินนี่นะกินแบบสินี่
เออสะท้องมักแบบนี้น้ำจาเจ้านี่
กินจามจิ้มนี่นะสิจะหากินเช้าจ้ะ
ชื่อก็หันเช่นน่ะ
แต่บ่มีกระดูกบ่
ฮะ
ชื่อหันจะโซ่เช่นน่ะ
เก็บซะ
ชื่อมากิน
เราให้ซื้อ
เออนั่นแหละซื้อที่แรกสิหากินจะเขียดขาดเนาะ
อืม
อืม
ไปหาไปซะหมู่ซื้อมาให้กินอยู่หั่นน่ะ
กินแบบนี้แหละสะทองจะคือคนในเมืองเนาะ
เนย
จ้ากินเขียดกินผักอีสบอีขมมาสั่นผ่านว่าคนเฒ่า
อืมพี่
อ่านให้ฟังหน่อยกว่านะ
ตาพี่
รุ่นยังอะติซื้อยัง
อืม
นาวกับหมาอันนี้
อืม
บัก
ใหม่
แอปเปิลบ่
นาว
แอปเปิ้ล
นาวไว้เปิด
ก็จะหอมเนาะ
พอจังข่าวแล้วสะเพิ่นนั่งอยู่ห่ม
อืมของเจ้ามันเป็นแบรนด์ของเจ้าเองติมะนาวน่ะปลูกไปเจออยู่
อืมอืม
เห็นบ่
มะนาวโฆษณาดิ
มะนาวอ่า เอามะนาวโฆษณาแม่น
โอ้สิดอก
โค
อืม
เอาข่อย
มะนาวโฆษณา
ข่อยเว้าโคพุ่นได้ข่อย
โอ้สิดอก
โค โค้งหรือโค้ง
โคโฮโฮ
โอ้เลยตัวห้อ
โฮ โอ
โอ้โฆษณา
เพื่อนแน่
้
เฮาเว้า
โฮ
เออ
เฮาเราโฆษณาเนาะ
มะนาว
โฮนะว่าโฮ
เออข้อยคิดว่าโฆษณาโฮ
ฮะ
โฮชนะสิหรอก
โฮบ่ซะ
นั่นแหละว่ะ
เออคือสิว่าโฮโคล่ะ
เออโคเลยโฆษณาเออเนี่ย
โฆษณาโฆษณาขายหันขายนี่หั่นเด้
เออนั่นแหละข้อยจะบ่เข้าใจนะ
คันเจ้าโฮก็หิวหั่นเด้อืม
เออ
อืม
มันก็คนละแบบแหละ
แต่อาจารย์จึงเรียนตั้งชื่อให้ไปโบสถ์นั่นว่าโฮชนะ
อืม อ่า
เออเพิ่นตั้งชื่อให้โฆษณา
แล้วอาจารย์ตั้งชื่อให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็เอาคืออาจารย์ตั้งให้แน่ว่า
อืมๆๆเฮาเพิ่นเว้าลื่นแล้ว
โอ้
อืม
โฆษณาเพิ่นว่า
ลืม
อืม
ลืมความเนาะ
บ่ได้เด้เนาะอืม
เจ้าของชื่อเพิ่นว่าแบบนี้เนาะ
โฮน่ะแปลว่าม่วน
โอ
อืม
อืม
้แม่นอยู่ถูกต้องอยู่
ฉันบ่
อืม
อืมแม่นๆ
แล้ววันนี้ทางมะนาวนี่สิบ่ไปแม่นบ่โบสถ์บ่หรือว่าสิไปอยู่บ่
ไปคือเก่าบ่ได้ยาเพิ่นมาสำระเฮือนจังมื้อนี้
เพิ่นเว้าแล้ว
โอ้ให้เพิ่นมาชำระบ่
แม่น
โอ
เพิ่นบอกอยู่บ่
้
บ่ได้ยาบ่ไปบ่ได้ชื่อ
แม่นคัน
อืม
เพิ่นเพิ่นเว้าคักแน่แล้วบ่ไผไผบอกไผบอกว่าสิมาชำระเรือนนี่
ว่า
จานเพิ่นละ
อืม
แม่นคันว่าจะอยู่ในพระเยซูเจ้าก็ต้องชำระเรือนเจ้าแหละ
อืมปฏิปฏิบัติตามเพิ่นเนาะ
อืมอืมเพิ่นพาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดคันเจ้าถือศาสนาคริสต์ก็เนาะ
อืม อืม
อืม
อืมอืมนอนเด้อซะเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
เมื่อป้ากันเด้อ
อืมไปบ่
อ่ะซะ
ไปดีที่เจ้านะ
เออสิเฮือนไผน่ะ
ที่เจ้านะไปใช่ไปสิไปร่างถ้วย
ไว้อยู่ดอกคันหมู่บ่ใส่สูหมู่บอกพังความก็เอาไป ยันหมู่แล่นป้าอะนะป้อม
ข่อย ยอมเจ้ามีแต่แล่นปะไปแต่ไปบ่บอกบ่กล่าว
อืม ไปเหี่ยวก็เด้อว่าปุ๊ดไปทางพุ่นน่ะอ้าวฮอดเดินฮอดเดินไปแล้วฮอดบ้านพินแป๊บเดียวได้เนาะ
นอนดิก็
อ่า
อ่าเห็นว่าไปเรื่องอื่นได้
มาเด้
คันเวลาเฮาเว้ามีแต่เปลี่ยนเรื่องนอนมะนาวจักเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นแม่น
คันสิบอกเพิ่นน่ะบ่ได้
เอาเสื้อลงซะเอา
แม่น เวลาเว้าเปลี่ยนเรื่องใหม่ตลอดเปลี่ยนเรื่องคุยนะ
โดย
สินอนบ่บัดนี้นอนรับบ่
คันนอนแล้วก็สิเมื่อเด้อซะเด้อ
อืมอืมอืม
อย่ากะใส่กล้องได้กว่าเฮ้ย
เต็มจอได้นี่ติ
กล้องแตกได้ว่าเต็มจอเลย
เออ
อืม
อ่าอ่าบ่เป็นหยังนอนซะเด้อซะเด้อ
เป็นประจำเดือนเมื่อยครับ
ฮะ
อะ
ประจำเดือนแบบมันออกออกว่าให้
เป็นแล้วบ่
คือเป็นเรื่อยที่คือหากะเป็นบ่
ใส่อยู่บ่ผ้าอนามัยล่ะ
ชื่อมาให้ไหม
เป็นหรือว่าดินเดี๋ยวนี้
เอาเป็นแล้ว
ถามแม่ดูเป็นบ่ถามแม่ดูเป็นบ่แม่
เออ
เป็นก็บ่ใช่ได้เนาะแม่ใส่ก็บ่ได้เกสุกสู้
ได้อยู่
อืม
จะมีกางเกงในบ่ซะ
นี่
อ่านเออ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 เอาแล้วจังซื้อมาให้
คันว่าเจ้าเป็นประจำเดือนเจ้านอนแบบนี้บ่ได้เด้อต้องนอนแบบระมัดระวัง
อืมน่าแต่แข้งเอา
บ่แม่นว่าอยากนอนท่าใดก็นอนบ่ได้
อืม
ถามนี่โหดได้นี่
เปื้อน เราต้องเราต้องระวังนะเป็นผู้หญิงนี่
เมื่อวานยังว่ามีลูกมื้อนี้เป็นประจำเดือนล่ะ
อืมแท่งลูกบ่มื้อนี้ว่านึกว่าสี่เดือนแน่บ่ว่าสงสัยแท่งแล้วฮะเมื่อก่อนฉันบัดนี้เนาะ
อ่าอ่าหัวซาเพิ่นดอกพี่น้องเอ้ยทางเฮาก็บ่รบกวนเนาะก็สิไปซื้อผ้าอนามัยใหม่น้องเพิ่นเอารุ่นใดก็นะ
บ่รบกวนเพิ่นเนาะ
เอาถุงดำก็ได้ถุงสีกล้วยอ่อนสีหยังก็ได้
ตัวกลางคืนน่ะเนาะเอาตัวกลางคืนน่ะเนาะอืม เออเออเอออ่ะโอเคมาซะสบายดีบ่ยาดอก นอนรถ
อืมเมื่อก่อนมื้อหน้า
สบายดีเด้อ
เออ
มื้อในสิให้มาดิดน้ำอยู่บ่น้องมะนาว
มะนาวเด้อ
ให้มาอีกอยู่บ่
มาอยู่
หืม
อ่ะลูกก็เว้าจับเจือแน่จ้ะ
ให้มาหรือบ่ให้มากันบ่ให้มาเอ้ยสิเมื่อนอนเว้นอยู่แล้วบาดนี้
อย่ามาอยู่
เออยันว่ายันว่าเพิ่นบ่อยากให้มา
อืม
ยันว่ามาอย่ามารบกวนเจ้าแบบซี้นะ
อืม
สุ สุเอื้อยมาสุข้อยมานี่บ่ได้รบกวนบ่
โอ้ยอยู่รวยเนาะ
ฮะ
หืม
วัว
น่ะกินบัวมันบ่มีแล้วว่ายามนี่
เอา มักบัวไปช่างมันกระเร่งบ่ได้
หืม
บ้านนาโพมีอยู่
แตกเหือบ่ได้เด้
บ่มี
นี่บ้าน
นั่น
เบิดแล้วเบิดแล้ว
นาโพบ่
บ้าน
บ่มี
แม่นบ้านเฮาเนาะ
เขาบอกว่าขี่รถไปชมให้เจ้าเจ้าบริพาไปชมเทื่อ
บ่
บ่
มีอยู่
บ่ไปแล้วเนาะอันไปบ่ได้ก็หากระตื่นนอนให้ไปได้ได้
บ่ไกลเนาะ ไกลเกิน อืม
บัดนี้ใจฮ้อนบัดย่างก่อนได้เลยแม่นบ่
อืม
อ่า
บัดนี้เจ้าย่างเองจักชั่วโมงจึงสิฮอดกับระหว่างขี่รถ
เอาที่เขานี่ไปเพราะ
อืม
มื้อนั้นเราบอกให้ถ่ายกินเขาวไว้ถ่ายกิน
อ่า
เอาหนึ่งเต็มขวด
เนาะถ่ากินโลดมันคันเพิ่นบอก
แล้วก็มีขันแต่งดอกไม้บูชาคู่มือแล้วก็มีของพระแล้วก็มีห้องสีขาวห้องสีขาวนั้นน้อยๆเนาะห้องสีขาวนะ
อืม อืม เออตัวมันว่าใส่ครัวเฮือนเด้
อืม
โดยโดยโดย
มีห้องสีขาวตะกี้เพิ่นจะมีห้องสีขาวไว้เนาะ
อืม นี่แหละ
อืมมันจื้อได้อยู่ตอนหนึ่งตอนนี้หน่อย
อืม เจ้าเคยไปสีอยู่บ่
คือไปก็สุกกับเบรกชอบลึกร่มพึ่มได้มาหน่อยเนาะมันคือนี่ชุกลายชอบได้ดีนะ
เออ
อืม
หาสอบก็ได้แล้วเนาะเสร็จแล้วเนาะ
อ้าวเอ้ยเมื่อก็เด้อวันนี้เด้อสบายด
เออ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 ได้ดีละ
อืมสีบายดีน้องมะนาว
โดยสบายดีเนาะ
กะสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องน้องมะนาวเพิ่นก็โอ้ยเว้าไปเรื่อยๆเนาะก็เบิ่งทรงได้ทรงสิหน้านี่ปล่อยเพิ่นดอกเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เว้าแบบอีหยังก็ฮู้เบิดแต่ก็เพิ่นจะเว้าอีหยังเพิ่นก็เว้าเนาะก็เป็นห่วงเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นถ้าว่าแม่เพิ่นสิปล่อยไปก็ย้านเพิ่นไปบ่มาเนาะเพิ่นสิไปแต่บ่มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าว่าเพิ่นไปได้ไปไหนเลยเนาะไปได้เห็นคน เห็นแขกเห็นคนมา นี่ เพิ่นสิขอไปน้ำโลดเนาะเพิ่นก็สิบ่ย้านแขกย้านคนเพิ่นสิมักถามว่าเจ้ามาแต่ไสให้ให้เฮาไปนำบ่จังซี่นะแต่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปนำเขาจังซี่ แม่ก็เลยย้านเพิ่นไปย้านมีคนเฮ็ดแนวบ่ดี กับเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่กล้าปล่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้องมะนาวนี่ไผก็ฮู้เนาะว่าเพิ่นนี่สิไปเรื่อยๆเนาะสิบ่กลับมา ถ้าเพิ่นเห็นผู้ชายแน่นี่แฮงกันอยากไปนำเนาะอืมก็เห็นแล้วก็บ่ฮู้ว่ามื้อไหนเพิ่นสิหายเนาะก็กินยาไปผู้มื้อพี่น้องเอ้ยก็ยังดีที่ว่ามียาให้กินเนาะดีกว่าผูกไว้ซื่อๆก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะก็ขอบบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่าง และก็บ่ข้ามโฆษณานำขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะก็พบพ้อ กันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี